ดูดวงชาวราศีเมถุน นางฟ้ากำหนดดวงอย่างไรกับคุณ ในเดือนเมษายนนะครับโชคชะตาของคุณเป็นยังไง ชาวราศีเมถุน บอกได้เลยว่าดวงชะตานี้ตกตำแหน่งที่ดี ถึงแม้ท่านจะบอกว่าปัญหาต่างๆมันเข้ามารุมเร้าอาจารย์ หนูแทบจะทนไม่ไหว เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องทำยังไง ต้องเปิดดวงชะตา เปิดดวงชะตาทำยังไง ไปไหว้เก้าวัดเก้าวา หาพระเครื่องพระปางสะดุ้งมารปางปราบมารพบติดตัว นะครับ นี่คือสิ่งที่จะแก้ไขในดวงชะตาโดยการเชื่อโดยหลักของการดูดวงนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าท่านเชื่อเรื่องดวงชะตาท่านก็หาพระปางปราบมารมาพบติดตัวไว้ แล้วไปไหว้เก้าวัดเก้าวาเพื่อเปิดดวงชะตานะผมนางฟ้ากำหนดดวงยังไงกับคุณ ดวงชะตาของคุณตกตำแหน่งการปฏิบัติดอย ดวงชะตานี้จะเริ่มริเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ดวงชะตาของท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย ได้วางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคต ได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ ยิ่งให้ยิ่งรวยโชค อัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทอง จะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านนะผม ท่านจะได้รับทรัพย์รวยโชคโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตกตำแหน่งเดอะซัน ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตานะผมปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้ตกตำแหน่งสามเหรียญนะผมด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรมีดดาบปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นนี่คือสิ่งที่นางฟ้ากำหนดไว้กับตัวท่าน แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามนี้หรือไม่ด้วยดวงชะตาของคุณท่านควรที่จะต้องอยู่ในตำแหน่งที่ดี ตำแหน่งที่ดีก็คือไม่โดนกลั่นแกล้งไสยศาสตร์ไม่โดนเรื่องราวเร้นลับไม่โดนเรื่องอาถรรพ์ไม่แตะต้องเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่ทำให้ท่านดวงตกและสิ่งใดล่ะที่จะทำให้ท่านดวงตกก็คืออะไรครับท่านไปแตะต้องวัดร้างป่าช้า นะผมไปสถานที่อัปมงคลนะผมทำให้ดวงชะตาของท่านตกนะผมอย่างเช่นอะไรครับไปลอดใต้อิฐใต้คานเต้าใต้สิ่งอัปมงคลนับนกตายคนกลั่นแกล้งไสยศาสตร์ท่าน นะผมอย่างเช่นอะไรครับผมนำสิ่งอัปมงคลมาวางซ่อนเอาไว้เป็นเคล็ดเรื่องราวต่างๆให้ท่านรอด นะผมให้ท่านดวงตกให้ท่านลอดใต้ผ้าถุง นะผมเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านต้องระวังอย่าให้ดวงชะตาตกเพราะฉะนั้นมันจะไม่เป็นไปตามดวง แต่ถ้าจะเป็นไปตามดวงมันตกตำแหน่งที่ดีทำไมราศีเมถุนจะไม่ดีล่ะ ในเมื่อราศีเมถุนตกตำแหน่งที่ดีท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินท่านต้องอย่าไปตกตำแหน่งที่ไม่ดีนะจ๊ะ เพราะนั้นให้ลื่นเริงสุขสมสมหวังดังใจไหนตกตำแหน่งเดอะสตาร์ส่องแสงมนต์จันทราอัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นพระราชาส่งมอบเหรียญทองถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาให้ท่านลื่นเริงสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งที่ดี ในตำแหน่งที่ใช่นะผมสิ่งที่ชอบสิ่งที่ใช่สิ่งที่ดีจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว นะผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาฟ้าดินดลบันดาลฟ้าผ่าเดอะทาวเวอร์ท่านควรที่ต้องระแวดระวังในดวงนี้อาจจะมีเรื่องทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นในเดือนเมษายนนี้ได้ เพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องรับโอกาสทองหรือส่งมอบถ้วยทองให้กับใครบางคน อย่างเช่น ซื้อขนมนมเนยครับแจกจ่ายลูกหลาน หรือว่าจะแจกจ่ายเพื่อนฝูงครับให้ตกตำแหน่งที่ดีมีแต่คนรักมีแต่คนเมตตา มันก็จะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จมาสู่ตัวท่านครับ
ดวงชะตาราศีเมถุน ในเดือนนี้ชาวราศีเมถุนจะเผชิญกับช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง และความท้าทายใหม่ๆ ในหลายด้านของชีวิต ทั้งการงานการเงินความรัก และโอกาสต่างๆ ที่จะเข้ามาเป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้สติ และไหวพริบ ในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ แต่ก็เป็นโอกาสอันดีที่จะได้พัฒนาตนเองและก้าวไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวราศีเมถุนจะพบกับความท้าทายใหม่ๆ ในหน้าที่การงาน อาจมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างองค์กร หรือนโยบายการทำงานทำให้ต้องปรับตัวและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อยู่เสมอแต่ด้วยความเฉลียวฉลาดและความสามารถในการปรับตัวที่ดีของชาวราศีเมถุนจะทำให้สามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงนี้ได้อย่างดี ในช่วงต้นเดือนอาจรู้สึกกดดันและเครียดกับงานที่เข้ามามากมาย แต่อย่าเพิ่งท้อให้จัดการงานทีละชิ้นและอย่าลืมแบ่งเวลาพักผ่อนบ้างการทำงานหนักเกินไปอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ช่วงกลางเดือน จะเริ่มเห็นผลลัพธ์ที่ดีจากความพยายามของคุณอาจได้รับคำชมเชยจากผู้บังคับบัญชาหรือเพื่อนร่วมงาน ซึ่งจะเป็นแรงผลักดันให้คุณทำงานได้ดียิ่งขึ้น ช่วงปลายเดือนจะมีโอกาสได้แสดงความสามารถในการนำเสนอไอเดียใหม่ๆให้กับทีมหรือองค์กรความคิดสร้างสรรค์และไหวพริบปฏิภาณของคุณจะเป็นที่ประจักษ์และอาจนำไปสู่การได้รับมอบหมายโปรเจกต์สำคัญหรือการเลื่อนตำแหน่งอย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานหรือลูกค้าเพราะอาจเกิดความเข้าใจผิดได้ง่ายควรใช้ความละเอียดรอบคอบในการพูดและเขียนมากขึ้น สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวอาจพบกับความท้าทาย ในการบริหารจัดการแต่ด้วยความสามารถในการปรับตัวของคุณจะสามารถหาทางออกและพลิกวิกฤต ให้เป็นโอกาสได้อาจมีการคิดค้นกลยุทธ์การตลาดใหม่ๆ หรือปรับเปลี่ยนรูปแบบ การให้บริการเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ดียิ่งขึ้น ด้านการเงิน ในเดือนนี้การเงินของชาวราศีเมถุน จะมีความผันผวนมีทั้งรายรับและรายจ่ายที่เพิ่มขึ้นช่วงต้นเดือนอาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเข้ามาทำให้ต้องใช้เงินเก็บบางส่วนแต่ไม่ต้องกังวลมากนัก เพราะจะมีโอกาสทำเงินเพิ่มเติมในช่วงกลางเดือน อาจมีโอกาสได้รับผลตอบแทนพิเศษ จากการทำงานเช่นโบนัสหรือค่าคอมมิชชั่น ซึ่งจะช่วยให้สถานการณ์เงินดีขึ้นแต่ควรระมัดระวังในการใช้จ่ายอย่าใจร้อนซื้อของฟุ่มเฟือย หรือลงทุนในสิ่งที่ไม่มั่นใจควรใช้เวลาพิจารณาให้รอบคอบก่อนตัดสินใจใช้เงินก้อนใหญ่ ในช่วงปลายเดือนอาจมีโอกาสได้รับข้อเสนอทางการเงิน ที่น่าสนใจเช่นการลงทุนในธุรกิจใหม่ หรือการร่วมหุ้นกับเพื่อนแต่ควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียดก่อนตัดสินใจอย่าด่วน ตัดสินใจเพียงเพราะเห็นผลตอบแทนที่สูงควรพิจารณาถึงความเสี่ยง และผลกระทบระยะยาวด้วย สำหรับผู้ที่มีหนี้สินเดือนนี้จะเป็นโอกาสดีในการวางแผนจัดการหนี้อาจมีโอกาสได้รับข้อเสนอในการปรับโครงสร้างหนี้หรือรีไฟแนนซ์ที่เป็นประโยชน์ควรใช้โอกาสนี้ในการจัดการภาระทางการเงินให้ดีขึ้น ในภาพรวมแม้จะมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นแต่ก็จะมีโอกาสสร้างรายได้เพิ่มเติมเช่นกันความสำคัญอยู่ที่การบริหารจัดการเงินอย่างชาญฉลาด ควรทำงบประมาณและวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบรวมถึงหาโอกาสในการเพิ่มรายได้จากแหล่งอื่นๆนอกเหนือจากงานประจำโอกาสที่เข้ามา เดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งโอกาสใหม่ๆสำหรับชาวราศีเมถุนดวงดาวส่งเสริมให้คุณได้พบเจอกับสิ่งใหม่ๆ ที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิต ในทางที่ดีขึ้นแต่ต้องเปิดใจและพร้อมที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้น ในด้านการงานอาจมีโอกาสได้รับมอบหมายโปรเจกต์ใหม่ ที่ท้าทายความสามารถ ซึ่งจะเป็นโอกาสดีในการแสดงศักยภาพ และพัฒนาทักษะใหม่ๆ นอกจากนี้อาจมีโอกาสได้ร่วมงานกับทีมใหม่ หรือแผนกอื่น ซึ่งจะช่วยขยายเครือข่าย และเปิดโลกทัศน์ใหม่ในการทำงาน สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้ จะมีโอกาสดีๆเข้ามาอาจได้รับการติดต่อจากบริษัทที่สนใจหรือได้รับคำแนะนำจากคนรู้จักเกี่ยวกับตำแหน่งงาน ที่น่าสนใจควรเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการสัมภาษณ์และการนำเสนอตัวเอง ในด้านการเงินอาจมีโอกาสได้รับข้อเสนอการลงทุน ที่น่าสนใจหรือพบช่องทางในการสร้างรายได้เสริมเช่น การทำงานฟรีแลนซ์ หรือการเริ่มธุรกิจเล็กๆข้างๆ ควรศึกษา และวิเคราะห์อย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจแต่อย่าปล่อยให้โอกาสดีๆหลุดลอยไป ในด้านการศึกษาอาจมีโอกาสได้เข้าร่วมอบรมหรือสัมมนาที่จะช่วยพัฒนาความรู้และทักษะใหม่ๆ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการทำงานและการพัฒนาตนเองในระยะยาวควรใช้โอกาสนี้ในการเรียนรู้และสร้างเครือข่ายกับผู้เชี่ยวชาญในวงการ นอกจากนี้ยังอาจมีโอกาสได้เดินทางเพื่อธุรกิจ หรือการพักผ่อน ซึ่งจะช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆ และสร้างแรงบันดาลใจในการทำงานและการใช้ชีวิตควรเปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ๆ และใช้โอกาสนี้ในการสร้างความสัมพันธ์กับผู้คนใหม่ๆ อย่างไรก็ตามการจะคว้าโอกาสเหล่านี้ได้ต้องอาศัยความกล้า และความพร้อมที่จะเผชิญกับความท้าทายอย่ากลัวที่จะก้าวออกจาก comfort zone และลองทำสิ่งใหม่ๆ เพราะนั่นคือวิธีที่จะทำให้คุณเติบโตและประสบความสำเร็จ ในระยะยาว ด้านความรัก สำหรับชาวราศีเมถุนที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้และเข้าใจกันมากขึ้น อาจมีความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นในช่วงต้นเดือน เนื่องจากความเครียดจากการทำงานหรือภาระทางการเงินแต่ด้วยความเข้าใจและการสื่อสารที่ดีจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านี้ไปได้ ควรใช้เวลาในการพูดคุยและทำความเข้าใจกันมากขึ้น อาจวางแผนทำกิจกรรมร่วมกัน เช่นการออกไปรับประทานอาหารนอกบ้าน หรือวางแผนท่องเที่ยวระยะสั้นในช่วงวันหยุดเพื่อสร้างความสัมพันธ์